ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับพรนะคะพรก็อยู่ที่บ้านซับใต้อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะวันนี้เรามาเจอกับแม่สวยนะคะผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะสวัสดีค่ะแม่สวยนะคะคุณแม่มีอายุกี่ปีคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ห้าสิบเอ็ด ปี
คุณแม่มีอาชีพอะไรคะ
ค้าขายค่ะ
เป็นค้าขายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนคุณแม่มีอาการปวดบริเวณไหนบ้างคะ
หัวเข่าตาม ตามข้อมือก็ปวดค่ะ
ข้อมือ
ค่ะ
อ่าเป็นนิ้วล็อกด้วยนะคะแล้วก็หัวเข่าเนี่ยเป็นทั้งสองข้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นทั้งสองข้างค่ะ
ค่ะ ปวดแบบไหนถึงขั้นว่าชาปลายมือไปเท้าหรือยังคะ
ชาแล้วค่ะ
อ๋อชาแล้วนะคะ
ชาถึงปลายเท้าแล้ว
เดินเดินได้คล่องไหมคะ
ก็เดินก็ไม่สะดวกเท่าไหร่
เดินไม่ยังไม่สะดวกนะคะคือใช้ชีวิตได้ลำบากนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วมีอาการเป็นแบบไหนบ้าง
แล้วทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วมีอาการเป็นแบบไหนบ้างคะ
ก็ดีขึ้นอยู่นะ
คะก็ดี
ตั้งแต่กล่องแรกของดีบูน
อ๋อเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกที่ทานเลยนะคะ
ค่ะ
คือคุณแม่สั่งซื้อเซตไหนมาคะตอนที่สั่งซื้อ
เซต เซตสาม สาม
สามกล่องนะคะสั่งซื้อเซตสามกล่องมาแล้วก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกที่ทานเลยนะคะ
สามกล่อง ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะหลังจากทานแล้วก็คือเดินได้คล่อง
ค่ะ เดินในคล่องทำงานสะดวกขึ้นค่ะ
เดินเดินงานทำงานได้สะดวกไม่ปวดหัวเข่าแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถเหยียดเข้าเหยียดออกเส้นไม่ตรึงแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากๆนะคะสำหรับผลลัพธ์ของเราค่ะแล้วก็คุณแม่คิดว่ามันแพงไหมคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรามันคุ้มค่ากับที่แม่จ่ายไปไหม
มัน มันก็แพงอยู่ แต่ว่าทานแล้วมันหายมันก็โอเคอยู่นะ
อยากอยากเห็นผลเหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์ที่แม่ดูมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
พอทานไปก็เห็นผลลัพธ์เหมือนกันจริงๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อ่าถ้าคุณแม่จะแนะนำให้ผู้ที่มีปัญหาเหมือนคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะช่วยแนะนำเขายังไงคะ
ก็คือว่าคุณแม่เคยทานอาหารตัวอื่นมาเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ไม่หาย พอดีมาเจอดีบูนตัวนี้ ก็อยากให้คนที่มีอาการปวดเหมือนที่คุณแม่เป็นอยู่นะ
ค่ะ
ขอให้ให้เขามาลองดู แล้วเขาจะรู้ว่าได้ผลจริงๆค่ะ
ค่ะ แล้วคุณแม่ก็จบการรักษาที่ในสามกล่องที่แม่สั่งซื้อมาเลยใช่ไหมคะ
ก็ยังยังอยู่นะ ยังซื้อแบบเป็นแคปซูลเม็ดมาทานอีกต่ออีกหนึ่ง
อ๋อมาฟื้นฟูต่อนะคะก็คือ
จ้ะมาฟื้นฟูต่ออีก
ทานแบบผงไปสามกล่องนะคะก็คือหายจบการรักษาแต่ว่ายังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่ก็เลยสั่งซื้อแบบแคปซูลมาฟื้นฟูต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะคุณแม่ขาช่วยบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะคะเขาอาจจะคิดว่าคุณแม่เป็นหน้าม้าหรือว่าถูกว่าจ้างมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ช่วยบอกนิดนึงนะคะว่าเป็น
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่หน้าม้า นี่ทานจริงๆค่ะ รับรองได้ค่ะ สินค้าดีจริงๆค่ะ อยากให้ทุกท่านลองดูนะคะ ถ้ามีใครมีอาการเป็นอย่างนี้ก็ขอให้ลองดูได้เลยค่ะ
สุดยอดมากเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราถ้ามีคะแนนสักหนึ่งร้อยคะแนนแม่คิดว่าจะให้กี่คะแนนดีคะ
เอาสัก เก้าสิบเก้า คะแนนแล้วกันเนาะ <chuckles> ค่ะ
เก้าสิบเก้าคะแนนสุดยอดมากๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะอยากจะให้ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราเป็นอีกช่องทางเลือกหนึ่งนะคะในการช่วยรักษานะคะผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนก็เบอร์โทรปรึกษาเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พรก็ขอตัวไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณแม่สวยมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัส ค่ะสวัสดีค่ะ